สวัสดีค่ะทุกคน เป็นยังไงกันบ้างคะ เมื่อวานแอดยุ่งมากเลยนะคะ ก็เลยไม่มีเวลาทำคลิปเลยค่ะ แต่ก็ยังคิดถึงทุกคนอยู่นะคะ และก็ยังเข้าไปดูสตอรี่ของน้องเบสอยู่เรื่อยๆนะคะ ก็หวังว่าวันนี้คงจะเป็นวันที่ดีของทุกคนนะคะ ก็2วันก่อนแอดเห็นสตอรี่ของน้องเบสที่ลงละครเรื่องใหม่ของน้องเบสใช่ไหมคะ แอดก็ดีใจมากๆเลยค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่าน้องจะปังไม่หยุดนะคะ เพราะว่าอย่างที่เราทราบกันนะคะ นักแสดงของช่องวันคือเยอะมากๆนะคะ การที่น้องมีละครติดต่อกันแบบนี้ ถ้าไม่ปังจริงก็คือทำไม่ได้นะคะ แสดงว่าผู้หลักผู้ใหญ่เขาก็รักน้องเบสมากพอสมควรนะคะ ถ้าแอดดูจากในรูปนะคะ รู้สึกว่าครั้งนี้น้องจะมาร่วมงานกับทีมงานของ Grammy Gold นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดดูจากในรูปนะคะ คนที่นั่งหลังน้องเบสก็คือคุณลำเพลินวงศกรใช่ไหมคะ แล้วก็มีพี่พลพลพลกองเสง แล้วก็ข้างหน้าก็คือมีพี่จ๊ะจ๋านะคะ ทีมงานคุณภาพแน่นอนเลยค่ะ แล้วก็ทีมนี้นะคะ ก็จะทำให้น้องเบสขยันขึ้นเก่งขึ้นในเรื่องของการร้องเพลงนะคะ เรื่องความขยันน้องเก่งอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าก็คงจะได้ฝึกลูกคอกันกับบรรดานักร้องลูกทุ่งทั้งหลายนะคะ และก็ถ้าเกิดว่ามีพี่ไม้พี่ลมพรด้วยก็คงจะดีนะคะ ส่วนพระเอกจะเป็นใครนั้นก็มาเดากันเลยค่ะ หรืออาจจะเป็นพี่พลพลหรือไม่ก็ไม่ทราบนะคะ ก็เดากันไปก่อนนะคะ ก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเขา confirm อีกที พวกเราก็คงจะได้เห็นกันนะคะ แต่ที่แน่ๆแอด confirm เลยค่ะว่ากองนี้นะคะ มีแต่ความสนุกสนานเฮฮาแน่นอนเลยค่ะ และสำหรับแอดก็เป็นการดีมากๆนะคะ ที่น้องได้เปลี่ยนกองละครนะคะ เพื่อที่น้องจะได้พัฒนาฝีมือต่อไปเรื่อยๆนะคะ เพราะถ้าเกิดว่าเราทำงานอยู่กับกองเดิมๆ ซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆบางทีหลายสิ่งหลายอย่างเราก็อาจจะไม่ได้พัฒนาอย่างเต็มที่นะคะ ซึ่งถ้าได้ทำงานกับคนหลากหลายขึ้น น้องก็จะฝึกทักษะ skill ต่างๆ ให้เพิ่มประสิทธิภาพมากขึ้นมากยิ่งขึ้นนะคะ เมื่อวานใครได้ดูคลิปของน้องอาชิตะบ้างคะ ก็น้องเขาก็มาบ้านน้องเบสนะคะ มาเปิดกุเครื่องแป้งนะคะ ซึ่งสองสาวมาเจอกันคือน่ารักมากๆเลยค่ะ แอดแอบมองว่าเขาคล้ายๆกันนะคะ เหมือนกับคู่แฝดเลยค่ะ ก็ทั้งคู่ก็เก่งมากๆนะคะ ประสบความสำเร็จตั้งแต่อายุยังน้อยนะคะ ก็ถ้าใครยังไม่ได้ดูนะคะ ก็เข้าไปดูนะคะ เพราะว่าน่ารักมากจริงๆค่ะ ก็ไปดูเคล็ดลับความงามของเขากันนะคะ ว่าเขาทำยังไงกันบ้างนะคะ ส่วนที่น้องต้องจ้างช่างแต่งหน้าทุกวันนะคะ ซึ่งแอดก็คิดว่ามันเป็นการดีเหมือนกันนะคะ เพราะว่าอย่างที่เราบอกว่าถ้าเกิดว่าเจ้าของสินค้าจ้างเรา เขาก็อยากจะเห็นเราในลุคที่ดีที่สุดนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่มีความมั่นใจในการแต่งหน้าด้วยตัวเอง การจ้างช่างก็ดีที่สุดแล้วค่ะ และสำหรับราคาสีพันของการแต่งหน้านะคะ ในความคิดของแอด ถ้าเกิดว่าเราทำงานเงินเดือนน้อยๆนะคะ ถือว่าแพงมากนะคะ แต่สำหรับระดับดาราทั้งหลายนะคะ คือระดับนั้นถือว่าถูกมากๆนะคะ เพราะถ้าเกิดว่าเราไปดูอัตราการช่างแต่งหน้าของบรรดาเซเลบทั้งหลายนะคะ ขั้นต่ำเป็นหมื่นเลยนะคะ ซึ่งพี่ช่างแต่งหน้าก็คงจะสนิทกับน้องเบสนะคะ ก็เลยเรียกราคากับน้องไม่แพงนะคะสำหรับคนรักเบสซิมนะคะ เขากำลังจะมีคลิปร่วมกันอีกแล้วนะคะ โดยมีพี่ใบหยก พี่เบียร์ใบหยกนะคะ เป็นพ่อสื่ออีกแล้วนะคะ ซึ่งจริงๆพี่เบียร์ใบหยกก็รักซิมแบบเป็นลูกชายเลยนะคะ รักมากๆนะคะ ก็ครั้งนี้เขาจะมาเล่นอะไรกัน เขาจะมาสลับร่างสร้างรักอะไรกัน ก็คงจะสนุกสนานแน่นอนค่ะ ดูจากคลิปใน IG Story ก็คือขำแล้วค่ะ ก็แอดตื่นเต้นอีกแล้วนะคะ เพราะว่าแอดอย่างที่บอกนะคะ แอดรักเบสซิมนะคะ ส่วนพี่เบียร์ใบหยกคือแอดชื่นชมเขามากๆนะคะ เขาเกิดมาในตระกูลมหาเศรษฐีนะคะ แต่พี่เขาก็ยังคงดำรงธุรกิจของครอบครัวนะคะ คือทำธุรกิจของครอบครัว แต่เขาก็แยกแขนงออกมาเป็นธุรกิจของเขาเองก็เยอะนะคะ บรรดาร้านอาหารต่างๆนะคะ ซึ่งเยอะมากๆนะคะ แล้วก็มาเปิดโรงแรมของตัวเองอีก แล้วก็มาทำ YouTube ของตัวเองอีกนะคะ ซึ่งถือว่าขยันมากๆ แล้วก็ประสบความสำเร็จมากๆในวิถีของเขานะคะ ไม่ใช่ว่าเกิดในตระกูลมหาเศรษฐีแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรนะคะ คือพี่เขาแบบ pioneer มากๆ คือบุกเบิกทำอะไรด้วยตัวเองเยอะมาก ซึ่งแตกแขนงมาจากครอบครัวนะคะ แอดชื่นชมสุดๆเลยค่ะ ซึ่งการที่น้องเบสได้เข้ามาอยู่ในวงจรของพี่เขานะคะ คือมารู้จักสนิทสนมกันอย่างที่เป็นการดีเลยก็คือน้องจะได้ซึมซาบการทำธุรกิจวิธีการคิดของเขาอะไรต่างๆนะคะ ซึ่งเขาจะมีสุภาษิตว่าถึงเราจะไม่ได้ใกล้ชิดมากมาย แต่ก็เราสามารถที่จะซึมซาบได้โดยเขาเรียกว่าครูพักลักจำนะคะ ฟังเขาพูดฟังเขาคิดอะไรแบบนี้นะคะ น้องเบสก็ต่อไปก็จะเก่งทางด้านธุรกิจแน่นอนค่ะสำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะทุกคน เอาไว้ถ้าเกิดมีอะไรมาอัปเดต เดี๋ยวแอดจะมาอัปเดตให้ฟังอีกนะคะ ก็ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกคนนะคะ คิดถึงทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ
1, 2, 3, go! 1, 2, 3, go!